สวัสดีค่ะ วันนี้นำห้องสวยๆของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะ ห้องนี้สามารถนอนได้สองห้องค่ะ และมีพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขนาดใหญ่ๆเลยนะคะ ฟ้าพาชมเลยค่ะภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะ พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ บริเวณกว้างใหญ่มาก มีส่วนของโซฟาให้นะคะ เอาไว้นั่งดูทีวีนั่งพักผ่อน และยังมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ จะวางรับประทานอาหารหรือมีคอมพิวเตอร์มาวางก็ได้นะคะ ทำงานในห้องได้สบายๆเลย เคาน์เตอร์ล้างจานขนาดใหญ่ค่ะ และมีในส่วนของตู้เย็นให้ ห้องนี้มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะหนึ่งตัวไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ และในส่วนของห้องน้ำนะคะกว้างใหญ่นะคะ มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้ โถสุขภัณฑ์กระจกนะคะ แล้วก็ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นให้ด้วยนะ ถัดมานะคะ ฟ้าพาชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะคะ ตรงนี้นะคะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ตัวนี้ห้องนี้เป็นวันพลัสนะคะ มีในส่วนของเตียงขนาดสามฟุตครึ่งให้นะคะ ห้องนี้ระเบียงจะอยู่ที่ห้องนี้นะคะ มีผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะ และยังมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ ห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวค่ะ พื้นที่บริเวณห้องนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างมากนะคะ มุมข้างๆในส่วนของตัว ตู้นะคะ สามารถนำชุดโต๊ะเก้าอี้มาวางได้เลยนะคะ หรือจะเอาชุดที่วางอยู่พื้นที่นั่งเล่นมาวางไว้ก็ได้นะคะ และถัดมานะคะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ได้ประตูแบบปิดมิดชิดเลย มีเตียงขนาดห้าฟุตให้พร้อมที่นอนให้อย่างดีเลยนะคะ และนะคะก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ มีในส่วนของผ้าม่านติดให้เรียบร้อยนะคะ ภายในห้องนี้มีแอร์ให้นะคะหนึ่งตัว ห้องนอนเนี่ยคือกว้างนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ห้องนี้วิวดีนะคะ วิวไม่บล็อกเลยนะคะ ทุกคนค่ะ และนะคะมีในส่วนของกระจกให้ตรงนี้ด้วยนะ มีเก้าอี้วางตรงนี้นะคะ เป็นมุมในส่วนของแต่งตัวได้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ